มาซื้อไข่ค่ะไข่ไข่ไข่ค่ะ
ไข่เป็ดจ้าไข่ลูก
อันนี้ไข่เป็ดจ้าอันนี้มาแต่แต่ทางสปปลาว
ไข่หกหน่วยเด้อค่ะสิบบาท
อันนี้ไข่เป็ดค่ะ หกฟองห้าสิบบาท อันนี้ มาชื่ออันนี้นะก็คือมา พี่สาวเพื่อนของคุณเขียวนะคะ
ขายให้พี่น้องนะหกขาย
อ่าจำได้อยู่บอกว่าไผ่นี่
จำได้อยู่
จำได้อยู่ ไข่ค่ะไข่
แต่ที่น่ะบ่ได้ขายเขา
อันนี้ไข่เป็ด ไข่เป็ด ขายดีอยู่บ่ เอ๊ สวัสดีค่ะ ขับรถกินลมชมวิวค่ะวันนี้ไปห้างสะพานแล้วค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ บรรยากาศดีนะคะวันนี้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากให้กับค่ะพ่อแม่พี่น้องเข้าที่ติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ มาจุดชมวิวนะคะเอกลักษณ์ ตลาดต้องชม อัตลักษณ์ของชุมชนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศของ ตลาดของเรานะคะเดี๋ยวพาดู ดูสะพานค่ะอันนี้ก็คือสะพานนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ นะคะ อุ้ยดูน้ำขึ้น อันนี้ก็คือมันยังไม่ค่ำนะคะตอนนี้คือนักท่องเที่ยวเข้ามาละแต่ว่ามันยังไม่ค่ำนะคะ ถ้ายังยังตลาดคนบ่ ยังตลาดสักคน
ไปใส่จะไปแหละ
ยังตลาดสักคน
มองดูแล้วเขาจะเป็นไฟ
อันนี้ก็คือพาเลาะดูนะคะ พาเลาะเบิ่งนะคะเด้อ
ไฟไฟ
ถ่ายแล้ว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 นี่ค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ อันนี้ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังมาเดี๋ยวจะพา
พอห้ามก็เจอ
ไปชมอาหาร อืม
โอ้ถ่ายไปนู่นเลย
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศค่ะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ เนี่ยมีขายของนะคะมีส้มตำมีลูกชิ้น มีปลาเผา เราเราชอบขายอันนี้ละ ชอบขายละ นี่นักท่องเที่ยวมานะคะ มานั่งกิน นี่ก็คือมานั่งกินจุดชมวิวค่ะจะให้ดูจุดชมวิว จุดชมวิวสวยงามมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ นี่คือกับข้าวนะคะตอนนี้ก็คือกับข้าว นี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่มานั่งกินนะคะโอ้สวยวิววิววิวสวยวิววิวสวยอันนี้ทางสปปลาวค่ะ นี่พาดู ทางสปปลาวนะคะ นี่ก็คือ บรรยากาศ อันนี้มันเป็น บ้านอินทำไม ร้านอาหารนะคะอันนี้เป็นร้านอาหาร แล้วมีขายปิ้งด้วยมีขายปิ้งด้วยค่ะ มีส้มตำมีจิ้มจุ่ม ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือภาพเบื้องบรรยากาศนะคะ ของ สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะคะจังหวัดมุกดาหารค่ะอันนี้ เนี่ยค่ะภาพเบื้องอยู่สปปลาวค่ะ อันนี้แม่น้ำโขงนะคะ เออน้ำ นี่ค่ะดูทางนี้สะพานนะคะ อันนี้ก็คือสะพานนะคะสะพานไทยลาวนะคะ เนี่ยตรงที่ว่าอัน เสามันหักอะมันอยู่ตรงไหนนะคุณเขียว นี่ค่ะ บรรยากาศคนมาเที่ยวนะคะคนมานั่งกินชมวิวพาครอบครัวมานั่งนะคะ มันจะอยู่ตรงกลางๆเนาะตอนนั้นน่ะที่เขาสร้างสะพานนะเนาะ ที่เสาอ่าเทยังไงมันก็ไม่เต็มเสาสักทีตอนที่เขาก่อสร้างใหม่ๆนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงวันเข้าพรรษา นี่ลืมมองไปนะคะทางสปป.ลาวค่ะ น้ำตอนนี้ก็ น้ำขึ้นนะคะ นี้มาบรรยากาศเท่านี้ก็คือ เดี๋ยวไปดูอีกก่อนร้านนี้เขาขายอะไร อันนี้นะคะ ก็ บรรยากาศของเรานะคะ เลาะโขงค่ะเลาะโขง อันนี้ก็คือบรรยากาศริมโขงค่ะ บรรยากาศริมโขง โอ้ มีนักร้องร้านครัวเพียงสวัสดิ์โอ้มีใครพบเกลือจันเกลือยัง เกลือยังเนี่ยโอ้ไข่ไข่ไข่ ที่ไข่ค่ะไข่เป็ด
ใครจะใคร
ขายจะได้เกลือไข่นี่นะ
ละสิบบาทจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้เลยมาบอก บริมาจะเกลือ
อันนี้ย่าง
มาขายของเล่นนะว่ามาดูหมู มา
อ่าอยู่บนนี้คนบริมาบ่
วันนี้ฝนตกต้องเพิ่นอยู่กับไปที่เพิ่น
ฮะ
ขายของเล่น
โอ้ เอาไข่
เอาเท่าไหร่คะ
เอาหาลูก
คนบ่ค่อยมี
เราบริซื้อจ้าเลย
มันนี่ก็อยู่เขา
ค่ะอันนี้ก็คืออ่ะเรามาตอนกลางคืนนะคะแต่ว่า ไม่มีแสงไฟก็คือเขาปิดนะคะเขาไม่ให้เข้าไปนะคะ เจ้าหน้าที่เขาเพิ่นไม่ให้เข้าไปตอนกลางคืนนะคะคิดว่าแบบนั้นนะคะ อันนี้ นี่แหละนะคะจุดชมวิวใต้สะพานนะคะจุดชมวิวใต้สะพานนะคะ ก็ตามนี้แหละนะคะอันนี้นะคะเนาะ เราก็มาอัพกันนะคะ ตามนี้แหละค่ะอันนี้ก็คือ เป็นจุดชมวิวนะคะใต้สะพานของเรานะคะ นี่แหละนะคะ ถ้ำสมบัติพญานาคเชิญชมฟรีแต่ว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืนเข้าไม่ได้นะคะตอนนี้ก็คือได้ดูแต่แบบนี้แหละนะคะ ได้ดูแต่แบบนี้แหละนะคะก็พอได้มาถ่ายให้ดูกันนะคะ กลางคืนแม่ ตอนกลางคืนเข้าไม่ได้เลย นี้นะคะ อัพให้ดูค่ะ นี่ก็คืออ่านี่แหละค่ะถนนนะคะที่ว่าเพื่อนมาเที่ยวกันนะคะมาเที่ยวอยู่ที่ อ่าเทศบาลบางทรายใหญ่นะคะเป็นจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวของอ่าสะพานมิตรภาพไทยลาวอันนี้อยู่ตรงริมโขงนะคะ ตรงริมโขงนะคะเรามาอยู่ตรงริมโขงนะคะอันนี้มาเพื่อว่า อ่าอัปเดตให้กับนี่แหละค่ะทางสะพานนี่แหละนะคะ ถ้ามาตอนกลางวันนะคะก็จะมีร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านน้องส้ม ร้านแชร์กันร้านอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเนาะตอนตอนกลางวันเนี่ยจะมีแต่ว่าตอนกลางคืนก็จะมีแต่ริมโขงอันนี้ รถที่ว่าอ่านักท่องเที่ยวเข้ามามามันจะเป็นตลาดไงฮะมานั่งกินในตรงนี้นะคะ กินลมชมวิวกันแบบนี้นะคะอันนี้อัปเดตให้ กับพี่น้องนะคะ แฟนเพจช่องของเจ๊ฟ้าได้ติดตามกันค่ะ